กูไม่ตาย กูกูกูเล็งปืนกู
กับกูบ้างทั้ง พูดอะไรกับกูบ้างวะ
ไม่มีใครคุยกับมึง
อ้าว
ทีมแปดสิบคิวตายสามสิบเฮี้ยที่สุดที่กูเคยเจอ อ้าว เออ
ลงไปหมดแล้วด้วยว่ะ
ปกติเฮียเหมือน ไอ้นี่มันอะไรวะ พีจีไม่ เหมือนปีจังสามจังหวะมั้ง
สั่งงั้น
ดูปืนอะไรกล้องอ่ะ
อยู่ๆก็มัว มันก็ว่าไง
อ๋อ เอ็มสองเนี่ยเหรอ สอง
ปืนอะไรอ่ะ
นี่มึงตัด
มันอยู่ดิ
ไม่โดนดิ
อยู่ดิน้ำชา
ตัดก่อน
ไปแล้ว
ไปละ
กี้ตอนที่กูไปไอ้แป๊บกูอยู่ เฮ้ย บี เอฟ จี ใครอ่ะไอ้เจ้า what the fuck dude ไม่รู้ไม่รู้ โอ้กูทำมาถ่าย บี เอฟ จี โอ้ยโอ้ย โอ้ยขยิงตัว
ขอร้องไม่ไม่ตายจะ
แต่ตายที่หาย แสงสีเขียวไอ้เหี้ย
อุ้ย อ่ะ
มันจะเป็นหนึ่งเดียวกับขาวแล้วไง
มองไม่นี่แบบดิ
หลบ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 
กูยังไม่ได้ขยับเลยกูยังไม่ได้นั่งเลยถัง กูไม่รู้กูไม่ได้ปลดเบรกไว้ว่าไงเหี้ย เดี๋ยว ยิงดิลองยิงดิยิงไปเลย เฮ้ยเหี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 ้ย กูจะแทงเอ้ยเหี้ยยังพอมีปัญญา โอ้ หลายหลายคันเลย Stop
มึงเป็นซีรีส์มึง โอ้ ไม่ต้องเลยเฟเชอร์
เกม
แม่งล้าง
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นในนี้เนี่ย
อ้าว
เอาเอาออกเลย Yes.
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 No.
Yes.
No, come.
Yes.
No.
Yes.
เบลควาย
Yes.
Yes.
ไม่จะคำแทนไอ้เหี้ย
อ้าว
Uh, I'm gonna come up.
เหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ
He's coming as you can see here. ใครอัดไว้บ้างบ้างใครอัดไว้บ้าง
กู
ไม่ตายปาคณะ
ตบทุบหลัง
ต้องอ่านดีเค
แต่มึง
มา
มาเขาว่าไง
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
I just want to go home.
กูอยากกลับบ้านที่
กูได้เสียงตีนนะ
ตีน
เฮ้ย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 
เหี้ยก่อนประตูแงะ
มือชิบหาย
เออไม่ใช่กูแล้วกัน
นี่นี่ระวังนะนะ
เล่นกูแล้วที่พิมพ์ไปหาได้ไงวะไม่ใช่หรอก
โอ้ปวดเยอะ
เฮ้ยไอ้เฮียต้อนรับเลยนะไอ้เหี้ย
มาให้กูจูบหน่อย
เชื่อเลย